หมู่บ้านช้างอโยธยาโอ้มีแต่ช้างครับนี่ครับมีแต่ช้างทั้งหมดเลย สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าทางเข้าตลาดน้ำอโยธยานะครับหน้าทางเข้าตลาดน้ำอโยธยาผมไม่ได้มาด่วนครับเขาเอ็ดไม่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งกันครับว่าด้านในสิเป็นยังไงสิเปลี่ยนแปลงหลายบ่แต่ว่าช้างผมขี่ไปแล้วล่ะบ่ขี่ครับเมื่อกี้โอ้จนจุกเบิดเลยกินข้าวอิ่มไม่จุกครับ สวัสดีครับขอพาทุกท่านย้อนอดีตนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยานะฮะ นั่งเรือก็ได้คนละ30 บาท แต่ผมบ่นั่งครับ คือ ไม่ได้มานานนะครับไม่ได้มาดนแล้วนะครับ เครื่องดื่มโอ้นี่เป็น สหายบ้านนอก สหายบ้านนอกครับมีเหล้าดองยาฮะ อันนี้มีสะพานข้ามครับ เป็นสะพานข้ามครับ เป็นสะพานไม้ข้าม
แก๊งนั้นไปไหนก็เราจะมองถนนละ
รู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะจากแต่ก่อนบ่มีสะพานข้ามตรงนี้ ผมมากันหลายปีแล้วเกือบ10 ปีแล้วฮะ บ่ได้มาประมาณเกือบ10 ปีแล้ว ผมจะพาเดินเที่ยวนะครับ พาเดินเที่ยวนะฮะตลาดน้ำอโยธยานะฮะ ตรงนี้ครับ มันจะเป็นวงกลมนะจะเป็นวงกลมไป ส่วนมากจะเป็นเสื้ออยุธยานะฮะอยุธยาตัวละ100เป็นใครมาอยุธยาก็ต้องซื้อเสื้ออยุธยาเด้อ เดี๋ยวผมจะพา เดินชมนะครับ ถ้าจะไปกินข้าวข้ามไปตรงนี้ แต่ไปดูตรงนู้นก่อนนะครับ นี่ขายขนมโบราณนะครับ ขนมโบราณ จะเป็นพวกนกแก้ว เคยเห็นแต่ตอนยังเป็นเด็กนะฮะ ไปต่อโอ้ ปลาสวาย ปลาสวาย นี่ครับปลาเลี้ยงครับปลาเลี้ยง กินหัวอาหารเป็นอาหาร ขนมปังหัวอาหารนะครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวมาปอนก็จะมีหัวอาหารไว้บริการขาย อ้วนไม่อ้วนไม่รู้จะว่าไง โทษครับ พื้นก็เป็นพื้นไม้นะครับ แต่งพยายามแต่งให้บรรยากาศดีมากๆเลย โอ้ นี่ขนมทาร์ตไข่ครับ ทาร์ตไข่ ทาร์ตไข่เป็นตะกินอยู่ครับ เป็นตะแซ่บอยู่ นี่เป็นร้านขนมปัง นี่ คนเยอะจังเลย ขนมหม้อแกง นี่ครับ ร้านนี้เป็นร้านโรตีสายไหมอยุธยาของจริงนะครับ ของแท้ๆเลย
ชิมก่อนพี่จ๋าเชิญค่ะลองทานดูก่อนจากของเราจะเป็นแป้งนมสดพี่
เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่ขอดูวิธีการทำหน่อยนะครับ
ค่ะ
ทำสดๆแล้วก็ขายกันเลยนะฮะ ส่วนมากจะสังเกตว่าแต่ละคนนะครับ ส่วนมากใส่ชุดไทยกันทั้งหมดเลยนะฮะใส่ชุด
น่าจะประมาณ
นักรบนู่นนักรบนู่นนักรบนักรบ นี่อะไรอ่ะนี่อะไร นี่ชุดอะไร นางกำนันนาง
ใส่เป็นสบายสบาย
<laughs> พอดีเลยครับ ไม่หวานมากครับ
สวัสดีค่ะพี่สุดหล่อผ่านมาหน้าร้านชิมก่อนนะคะพี่สดๆใหม่ๆ ดีจ้ะน้องสองคนเพิ่งเดินลูกผ่านมาหน้าร้านชิมก่อนจ้ะสดๆใหม่ๆอร่อยค่อยกลับมาได้จ้า
ครับได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศมากๆเลย แต่ว่า นักท่องเที่ยว ช่วงเช้าอยู่เปล่าไม่รู้ว่ายังไม่ค่อยมีนี่ขวามือ วัดบางขวางสามชุกสุพรรณบุรีเนอะ โอ้พูดเนอกันไหมเนี่ย เนอกันเหมือนกันนะ <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลย สวัสดีครับอู้ ผมขอถ่ายหน่อยนะ อู้เก่งมากเลย โอเคค่ะ อันนี้ร่วมทำบุญนะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวร่วมทำบุญกับน้องๆหน่อย จะเอาไว้นี่เอาไว้ไหน ฮะ เอาอย่างเดียว เอาตรงไหนตรงนี้ <laughs> ฮะ ไป เก่งมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดู นางไม้ครับนางไม้ น่ารักมาก หลายๆคนมาที่อยุธยา โอ้สวยจังเลย นี่เป็นแผนกทำความสะอาดแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
จ้า
แต่งตัวให้มันเข้ากับยุคสมัยเนาะ
จ้าลูกค้าเดินมาจะได้เห็นว่า
สมัยอดีตยุค
ยังมีย้อนยุคอยู่
<laughs> สวยมากเลยครับสวยมากเลยครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม นี่ฮะถ้ามีเรือนะสิล่องเรืออ้อมนี่แหละ30 บาทแต่ผมไม่ ได้ขึ้นเรือบ่ได้ขึ้นเรือ ต่อไปซุ้มต่อไปจะเป็น น่าจะเกี่ยวกับกับข้าวอาหารเนาะเพราะผมเห็นเส้นมะฮุ่ง กองเป็นภูเขาเลยครับ ตลาดน้ำอโยธยานะฮะท่านใดกินโอ้โห ปลาอันนี้เป็นอาหาร ปลาคอครับปลาคอปลาช่อน ปลาคอตำบะฮุ่ง อ๋อ หอมปลาร้าครับ
คือราคาของเขามีบอก จะมีการแสดงล่องเรือ
จากแต่ละคน ที่มาขายของที่นี่นะครับส่วนมากก็จะแต่งตัวชุดไทยย้อนยุคนะฮะบเว้นแม้แต่ คนทำความสะอาด คนทำความสะอาดนี่แบบ โอ้โหแต่งสุดยอดกว่าอลังการกว่า ห่อหมกทะเลนะฮะห่อหมกทะเล ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมขออนุญาตผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่ากินข้าวใหญ่อันนั้นมา30 บาทยังอิ่มอยู่ครับไปขี้ช้างนะโอ้ย แทบจุกฮะจุกเลยแล้วผมไปถ่ายบรรยากาศเบิงขนมไทยขนมใบเตยนะครับขนมห่อหมกห่อหมกดินเผา ร้านนี้ทำสวยขออนุญาตนะครับ อ๋อนี่ก็ใส่ หม้อดินใส่หม้อดินกินแล้วก็ทุบเลยครับ กินแล้วก็ทุบหม้อทุบ ขนมหม้อดินอยุธยานะครับผมจะเดินวนให้มันรอบๆนะฮะให้มันเข้ากับบรรยากาศมีหนังเก่านำฮะ ส่วนมากจะเจอ อุ้ย เนี่ยรถเต่าอโยธยานะสามล้อตุกๆอโยธยานี่ แบบ original นะฮะ เหล็กแท้แน่นอน ได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศอดีตในสมัยตะกี้นะฮะ เดินทางมาท่องเที่ยวได้ครับที่ตลาดน้ำอโยธยานะครับ จะสัมผัสถึง บรรยากาศกลิ่นไอสมัยตะกี้แต่ก่อนนะครับ อ๋อนี่เป็นบันไดลัดมา ครับผมขอเดิน รัวๆนะฮะเดินรัวๆ ให้ชมถึงบรรยากาศอาหารโอ้ยรูปภาพ
ใส่ชุดไทยถ่ายรูปโบราณ
นี่เป็นกล้องโบราณจริงด้วย <laughs> ครับผมถ้าเป็น YouTube ครับทำ YouTube นี่ครับใบเตยนะฮะ เป็นครับได้บรรยากาศ เก่าๆนะฮะบรรยากาศที่แบบ เฮาลืมไปแล้วนะครับ เรามาเดินที่นี่ถึงจะเป็นการสร้างสีสันขึ้นมาการ แต่งตัวให้มันเข้ากับ เมืองโบราณนะฮะ แต่ก็ได้กลิ่นไอของความโบราณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ที่นี่เขาแต่งตัวสวยกันทุกคนเลยเนาะ แต่งตัวงามแม่ค้านี่แต่งตัวย้อนยุคหมดเลยครับ <coughs> บรรยากาศตลาดน้ำอโยธยาท่านใดที่ไม่เคยมาก็มาได้เลยนะครับ อันนี้ปลา โอ้วนพอดีเลย เดินซะเหนื่อยเลยนะครับเดินซะเมื่อยเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมย้างไปทางพุ้นครับ แล้วก็วนเป็นวงกลมเรียบร้อย สังเกตได้เลยมาที่ตลาดแห่งนี้นะครับแม่ค้าสิแต่งชุดไทยนะฮะ บ่เว้นแม้แต่คนทำความสะอาดนะ ขนมตะโกมั้งกะทิสดตะโกที่สดมีแต่ โหลูกชิ้นเบิ่มเทิมเลย ชิ้นหมูใหญ่มากครับ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้มุมนี้สวยมากครับมุมนี้สวย
ขนมผิงค่ะโอท็อป5ดาวอยุธยาค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชิมได้นะคะ
ขนมผิง
ปลาหวานหนังปลาไหมคะพี่หนังปลาชิมได้นะจ๊ะปลาหวานโบราณก็มีนะคะถุงละ10 บาทจ้า
หนังปลานวลจันทร์นะฮะ ผมก็ขอผ่านไปก่อนนะ
ปลาแซลมอนปลานวลจ้า
ปลาครับปลาครับ อ๋อ ถ้าจะนั่งเรือก็นั่งได้ครับแต่ผมเดินเรียบร้อยแล้วครับผมเดินจะ ได้บรรยากาศมากกว่านั่งเรือหรือว่านั่งเรือมันก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งได้บรรยากาศโบราณโบราณนะฮะ นี่นะครับตลาดน้ำอโยธยานะครับท่านใดที่เดินทางมาที่อยุธยาอย่าลืมแวะมาเด้อนะครับเมื่อกี้ผมพาชมเดินชมบรรยากาศนะครับ รอบๆอาจจะบ่ได้ซื้ออย่างนะฮะ แต่ก็ เบิ่งบรรยากาศก็อิ่มแล้วเพราะว่าผมกินข้าวมาแล้วครับผม จักสิซื้ออย่างกิน เพราะว่า ห้องผมก็ไม่ได้จองไว้นะครับ ผมแบกกระเป๋าเนี่ยฮะ เที่ยวอยุธยาเสร็จผมก็เดินทางขึ้นรถไฟกลับอุดรธานีต่อนะ สงสัยจะต้องออกครับจากที่นี่ไปเพราะว่าคนเริ่มที่จะทยอย ทยอยทยอยเข้ามากันแล้วนะครับ ปึ๊บออกแล้วครับ <laughs> อยู่นี่ก็มีแพะแบะกันนะแบะ แพะหรือแบะวะ เคยเห็นบ่ แพะแบะแพะแบะ นี่แหละแบะ
ถ้าเราซื้อ3 ขวดน่าจะได้ ก็เนี่ยบอกถามว่าเอาไหมโอปอไม่เอา
แต่ร้านนี้ครับสุดยอดเลยครับมีเหล้าขาวผม <laughs> เป็นร้านเครื่องดื่มนะฮะสาโทอุ สวัสดีครับ สาโทอุมีปืนใหญ่ด้วย เอาละครับนี่แหละครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางออกจากตลาดนะครับ แล้วก็ไปอีกจักทีสองทีแล้วผมก็อาจจะเดินทางกลับนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าผมเดินทางมาเมื่อเช้านี้ผมได้นอนแค่ชั่วโมงเดียวนึง ตอนแรกว่าจะนอนพักแต่มีโปรแกรมต้องเดินทางกลับครับ ไปเดี๋ยวออกจาก ตลาดน้ำอยุธยาครับขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมผู้ไทดำ Adventure นะครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยา